สุดท้ายกลายเป็นม้านอกสายตาอย่างนี้หรือเปล่านะครับโอ้โห พอกันแค่นี้ครับมีรายงานบอกว่าพี่เสือใต้บาเยิร์นเนี่ยแจ้งให้มาเน่รู้แล้วว่าคุณควรหาทีมใหม่นะครับโอ้โหไม่น่าจะไปต่อกันได้แล้วในฤดูกาลหน้าอันนี้เป็นรายงานจากคิกเกอร์ครับสื่อจากแดนเยอรมนีครับบอกเลยว่าบอร์ดบริหารของบาเยิร์นได้แจ้งไปที่ปีกพระเอกอย่างซาดิโอมาเน่แล้วนะครับบอกไปเลยครับบอกว่าให้มองหาสโมสรใหม่ซะเพราะไม่อยู่ในแผนการทำทีมของทูเคิลในฤดูกาลหน้า ปีกพระเอกวัย 31 ปีอย่างมาเน่เป็นหนึ่งในนักเตะที่รับค่าจ้างแพงสุดของบาเยิร์นณเวลานี้ซึ่งบาเยิร์นพร้อมแยกทางกับเขาเพื่อลดภาระค่าเหนื่อยลงนะครับ สงสารจับใจถ้าเป็นแบบนั้นนะครับ แล้วเผอิญว่าสโมสรจากซาอุดิอาระเบียก็แสดงความสนใจในตัวมาเน่เหมือนกันโดยอันอาลีตกเป็นข่าวว่าพร้อมยื่นข้อเสนอราวๆ3ปีให้พิจารณาแต่ว่ายังไงก็ตามครับเหมือนว่าเอเย่นของมาเน่ปฏิเสธคำกล่าวอ้างว่ามีการเจรจากับทีมแดนเศรษฐีน้ำมันในการยื่นข้อเสนอในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับอามาเน่เนี่ยย้ายจากลิเวอร์พูลมาอยู่ในถิ่นอาริอันส์อารีนากับบาเยิร์นพร้อมความคาดหวังสูงนะเมื่อซัมเมอร์ปีก่อนครับแต่ฤดูกาลแรกของเขาผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับฟอร์มไม่เป็นชิ้นเป็นอันแม้จะยิงประตูไป12ลูกแล้วก็6แอสซิสต์ที่เขาทำได้รวมทุกรายการนะครับ ถือว่าไม่อยู่ในแผนการทำทีมของโทมัสทูเคิลไปแล้วงี้หรือเปล่านะครับซาดิโอมาเน่ยิ่งครั้งก่อนเดือนเมษายนที่ผ่านมาก็ไปมีปัญหาเรื่องชกต่อยกับลีรอยซานี่อีกนะครับ โอ้ถือว่าอนาคตไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงปีกณเดชน์คนนี้นะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเห็นอกเห็นใจมาเน่หรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับเพิ่ม